ครับ
ช่วงที่สองของ
อืม
ลุงแจ่มออนแอร์นะคะเป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมอาจจะ
ครับ ตกค้างมาแต่วันพุธ
ได้รับฟังมาตั้งแต่วันพุธแล้วที่เรานำประเด็นนี้มาเล่าเรื่องของเงินห้าพัน
ครับ อืม
บาทนะคะชดเชยผู้ที่เจอน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีที่แล้วยังมีอีกหลายคนที่ตกค้าง
อืม ครับ ยังไม่ได้เงินเลย
ไม่ได้รับ ค่ะ
ยังไม่ได้เงินสักทีใช่ไหม
เปิดสายเท่าไหร่ก็โทรเข้ามาเท่านั้นนะคะกี่ครั้งก็มีเข้ามา
ครับ
อ่ะเดี๋ยวคุยกันหน่อยนะคะเบอร์ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม สามขออภัยค่ะสาม ห้า เก้า หกถึงเจ็ดตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏด้านล่างหน้าจอนี้นะคะ
ฮะ
โทรก็มาพูดคุยกันเล่าหน่อยได้หรือยังแต่เราไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะ
ศูนย์สองสามสามแปด ครับ
สำหรับในพื้นที่
อืม วันนี้ก็มีที่นนทบุรี
บางบัวทองนนทบุรีนะคะ
อ๋อตรงนี้ท่วมหนักเลยนะ
โอ้โห
ครับ
รอบกรุงเทพ
ครับสามสามระลอกบางบัวทองนี่
ปทุมบางบัวทองนนท์
เข่าเอวแล้วก็หน้าอก
ค่ะ
ระดับน้ำนะฮะภายในหนึ่งชั่วโมง
สูงทั้งนั้น ค่ะ
<laughs> เข่าเอวแล้วก็หน้าอกครับแต่ตอนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้เงินเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ค่ะคนที่
นะครับเพราะฉะนั้น อืมก็ดูแล้วกันเนี่ยเราส่งทีมงานเข้าไปดูว่าน้ำท่วมแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่เป็น
อันนี้ที่ชาวบ้านหมู่สิบสามหมู่สิบสี่ ริมคลองรำรีนะฮะ
ค่ะ
บางบัวทองนนทบุรีนี่แหละ ครับ
ค่ะเป็นพื้นที่ที่ตอนนั้นก็ถูกประกาศให้เป็นเขตภัยพิบัตินะคะ
อืม
เนื่องจากน้ำท่วมใหญ่แล้วก็อย่างที่ลุงแจ่มบอกมาท่วมสูงด้วยนะคะ
ครับ
บางมุมก็บอกเป็นพื้นที่รับน้ำหรือเปล่านะคะสำหรับ
ครับ
รอบๆปริมณฑลกรุงเทพมหานครทำให้ส่วนใหญ่ต้องอพยพออกจาก
อืม ครับ
พื้นที่ย้ายไปอยู่ที่อื่นเกือบสามเดือนนะคะหลังน้ำลดกลับเข้าบ้านเนี่ยก็แน่นอนว่า เสียหายเกือบทั้งหลังหลายหลังคาเรือนที่ ท่วมมิดหลังคานะคะ
ฟังเขาฟังคนที่เดือดร้อนเล่าเองเลยดีไหม
อ้าวฟังเขาเล่าเองดีกว่าคุณฟ้าหรือว่าคุณกัญญารัตน์ผู้ดีนะคะตัวแทนจากชาวบ้านริมคลองลำรีค่ะ
อ้าว ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับยังไม่ได้เงินเหรอฮะ
ค่ะ
ก็ทางแถวบริเวณรอบๆอะค่ะ ยังไม่ได้อีกหลายคนนะคะ
อืม
ค่ะตัวคุณฟ้าได้ก็ยังไม่ได้นะคะ
ก็ตัวหนูเพิ่งเพิ่งได้เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ค่ะ เพราะว่ายื่นเรื่องไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนค่ะ
โอ้โห
อืม
น้ำท่วมน้ำเริ่มเข้ามา
สามเดือน
สามเดือนกว่าเพิ่งได้
ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมอะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ตอนที่ท่วมเต็มพื้นที่เนี่ย คือพื้นที่ทั้งหมู่บ้านเลย ทั้งตำบลก็คือวันที่สิบ สิบตุลาคมค่ะ
ค่ะ
น้ำสูงประมาณอ่าสองเมตรกว่าเกือบสามเมตร เป็นอะไรที่ลำบากมากๆเลยค่ะ
ค่ะบ้านกลับมาซ่อมแซมหลังน้ำลดแล้วใช้จ่ายไปเยอะไหมคะเสียไปเยอะไหมคะ
ก็ก็บอกตรงๆเลยนะคะว่าไม่ได้ทำเลยค่ะเพราะว่าทางรัฐบาลก็บอกว่าอาจจะชดเชยค่าเสียหายให้บ้านเรือนเสียหายแล้วจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็คือว่าการทำงานทางด้านนี้ก็คือชาวบ้านเขาไม่ค่อยไว้วางใจอะค่ะเพราะว่าหากว่าเราซ่อมแซมไปกันแล้วแต่มาตรวจสอบว่าอ้าวคุณทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะกลัวจะไม่ได้รับการเยียวยาแต่บอกเอ่อแต่เรียนตรงๆนะคะว่าที่บ้านของดิฉันเองก็ไม่ได้ทำเลยค่ะตอนนี้ในสภาพพังแบบเละมากเลยค่ะเพื่อที่เก็บไว้ให้ทาง
อืม
หน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องให้มาตรวจสอบเพื่อให้เห็นกับตาค่ะว่าพังขนาดไหนอะค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนตอนยื่นเอกสารมีปัญหาอะไรไหมเห็นเห็นร้องเรียนมาทางลุงแจ่มออนแอร์ของเราบอกว่าคุณกัญญารัตน์บอกว่า อืม
ยื่นถึงห้าครั้งถึงเจ็ดครั้งค่ะ
ยื่นชี้แจงไปบอกบ้านพังก็ไม่เข้าเงื่อนไข
ค่ะก็คือว่า ตามนโยบายที่ว่าเขาได้บอกมาว่าได้ประมาณสองหมื่นบาทเป็นการชดเชยเยียวยาบ้านเรือนเสียหายนะคะอันนี้เกี่ยวกับกรณีบ้านเรือนเสียหาย แต่พอเวลาเราได้ยื่นเรื่องไปแล้วทำเรื่องไปแล้วได้หางบัตรแล้วว่าเราได้คิวที่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เห็นมีหน่วยงานใดติดต่อเข้ามาพอสอบถามก็ไปตามที่ต่างๆก็บอกว่าไม่น่าจะมีเงินให้นะสองหมื่นบาทเขาว่าแบบนี้เพราะว่า
อืม
อืม
ห้าพันบาทก็ยังไม่ได้กันเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะแต่ตอนนี้ได้ห้าพันบาทแล้ว
ค่ะแต่ว่ายังได้ไม่หมดค่ะ
เพิ่งได้เมื่อวาน ค่ะ
ค่ะ
สองสองหมื่นบ้านที่ต้องซ่อมบ้านที่พังกับทั้งหลังนี้ก็ยังไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะไม่มีใครเข้ามาตรวจสอบหรือดูแลเลยค่ะ
ได้ได้ยื่นไปแล้วหรือยังอะคะ
ห้าพันบาทก็ อะไรนะคะ
ได้ยื่นเอกสารไปแล้วหรือยังคะ
ค่ะยื่นแล้วค่ะก็ไปนั่งทำเสียเวลาเป็นวันๆนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ
ยื่นผ่านทางไหนคะคุณกัญญารัตน์คะ
อ่า ถ้าในกรณีอ่าเงินชดเชย ห้าพัน บาทกับทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ค่ะ อ่าแล้วก็เขาก็อ่าพอเวลายื่นเรื่องไปก็ ไม่มีการตอบรับใดๆเราก็ต้องไปทำเรื่องใหม่ค่ะที่ทางอบต.บางบัวทอง พอเวลาไปยื่นเรื่องที่อบต.บางบัวทองก็ไปเช็คชื่อเขาบอกว่ามีแต่พอเวลาแบบอ่าทยอยประกาศรายชื่อออกมาเพื่อที่ไปรับเงินนะคะ แต่พอเวลาไปดูกี่ทีกี่ทีมันก็ไม่มีเราสักทีอะค่ะทั้งๆที่ว่าเราเป็นพื้นที่ที่ว่าอ่าเป็นที่ลุ่มและเป็นแอ่งกระทะรับน้ำก่อนที่อื่น
ค่ะ
จากจากหมู่บ้านหรือหมู่บ้านจัดสรรหรือหมู่บ้านโครงการนะคะแต่ทีนี้เราเป็นชุมชนริมคลอง แต่ว่าเราได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทล่าสุดหลังสุดแล้วก็ได้รับไม่ทั้งหมดค่ะก็ยังมีที่ตกหล่นอีกเยอะค่ะ
ค่ะ
ก็หนูก็บอกตรงๆว่าไม่รู้จะไปตามทางไหนพอเวลาไปตามเขาก็บอกว่าทำเรื่องให้แล้วมีแล้วแต่ทำไมไม่ได้รับเงินล่ะคะถ้ามีแล้ว
ค่ะ มี มีอีกเยอะไหมคะที่บ้านริมคลองรำรีตำบลบางบัวทองคนที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ
ก็ยังมีอีกหลายครอบครัวค่ะอีกหลายคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะในเฉพาะกรณี ห้าพัน บาทนะคะยังมีอีกเยอะที่ยังไม่ได้เงิน หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรทั้งๆที่ยื่นเอกสารบอกตรงๆว่าถึงห้าครั้งในการยื่นเอกสาร
อืม ค่ะ ลุงแจ่มคะอย่างนี้ยื่นผ่านอบตผ่านอำเภอ
อืม ใช่
ค่ะ
ซึ่งจะต้องส่งข้อมูลไปยังปภให้กับกระทรวงมหาดไทยช้ามากๆเลย
ค่ะ
สามสี่ เดือนเข้าไปแล้ว
อืม ครับเห็นบอกว่ามีคนตั้งเท่าไหร่สองพันกว่าครอบครัวเรือนนะที่ยังไม่ได้เฉพาะที่เนี่ย
เฉพาะที่นี่เหรอคะ เฉพาะโอ้โหถึงน่าจะถึงนะคะ
สองพันกว่าครัวเรือน อืม
หลายครอบครัวเลยใช่ไหมคะคุณกัญญารัตน์คะ
ค่ะค่ะหลายครอบครัวค่ะเพราะว่าทางที่ว่าได้ได้ติดตามสอบถามมาก็เขาบอกว่าทางธนาคารออมสินบอกว่าผู้ที่มีรายชื่อได้รับเงิน ห้าพัน บาทนั้นยังไม่ไปติดต่อในเขตของบางบัวทองนะคะไม่ไปติดต่อรับเงินเนี่ยมีหลายพันคนแต่ทำไมเมื่อเวลาไปตรวจสอบเมื่อวันที่ เจ็ดที่ผ่านมาเจ็ดมีนาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาบอกว่าไม่มีชื่อทั้งๆที่ยื่นเรื่องไปเมื่อวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนและยื่นถึงสามครั้งที่อบตบางบัวทองค่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมชื่อถึงไม่มี แล้วทำไมถึงไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินทั้งๆที่เราเป็นผู้ประสบภัยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วคนอื่นมีชื่อไหมครับ
ก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ
อืมไม่มีตั้งแต่ชื่อเลย
อืม อืม
ค่ะแต่ว่าตอนตอนที่ว่าได้ได้ไปตรวจสอบในในในทางเน็ตนะคะก็คือเขาจะเขียนว่ารายชื่อรออนุมัติรับเงินเยียวยา
ลุงทีมงาน ค่ะ
ห้าพัน บาทเรามีที่นั่นค่ะ
อ๋อ ค่ะแต่มีชื่อที่เป็นรออนุมัติ
แต่พอเวลาประกาศมาไม่มีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณค่ะทีมงานทีมข่าวของลุงแจ่มออนแอร์เราเมื่อกี้นะคะคุณวิทูลบอกแล้วว่าไปตรวจสอบในพื้นที่เฉพาะบางบัวทองเนี่ย
ครับ
สองพัน กว่าคน
ครับมีเสียงชาวบ้านบางส่วนด้วยใช่ไหมครับ